ถ้าวันหนึ่งนะครับ คุณเหลือเงิน ยี่สิบ บาทนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในเครือสหพัฒน์ศรีราชา คิดว่าจะไปซื้ออะไรกินได้บ้างนะครับ เงิน ยี่สิบ บาทจะต้องกินให้ได้หนึ่งมื้อนะครับ วันนี้ผมจะพาไปนะครับ มันมีให้กินหรือเปล่านะครับ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะครับ ในเครือสหพัฒน์ศรีราชานะครับ มีอะไรกินได้บ้างนะครับ จะกินให้ได้มื้อนึงนะครับ กับเงิน ยี่สิบ บาทนะครับ หมูสิบบาทนะครับ หมูพวงนะครับ หมูพวงแล้วก็เนื้อพวงก็พวงละสิบบาทนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับสวัสดีครับ พวงละสิบบาทใช่ไหม
พวงละสิบบาทครับปกติ
ยี่สิบบาทนี่กินข้าวได้ไหมมื้อนึง
มื้อหนึ่งอิ่มได้นะครับผมก็จะมีครับมีหมูไม้ละห้าด้วยแล้วก็ไก่ไม้ละห้าด้วยครับ
อิ่มได้นะ แล้วก็ข้าวเหนียวเราห่อละกี่บาทนะ
ห่อละห้าบาทครับพี่
ห่อละห้าบาท
ครับ
ยี่สิบบาทผมว่าผมใช้เงินยี่สิบบาทผมได้อะไรบ้าง ให้เงินยี่สิบบาทได้หมูพวง หรือว่าเนื้อพวงก็ได้ใช่ไหม
ครับ ได้ครับพี่
แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อ
สองห่อ
ข้าวเหนียวสองห่อเลยก็ได้
อืมถ้าไม่พอก็ซื้อเพิ่มได้อีกหนึ่งพวงเนาะ
ครับ
เป็นสามสิบบาท
ครับ
สามสิบบาท แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
ครับ
ข้าวเหนียวสองห่อ ใช้ชีวิตในเครือสหพัฒน์ศรีราชานะครับ ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ เราอิ่มได้หนึ่งมื้อนะครับ มีอยู่จริงนะครับ อย่างเราแค่สามร้อยหกสิบบาทเนาะหนึ่งวัน
ใช่ครับพี่
ถ้ากินไปร้อยหนึ่งสองร้อยนี่ แย่เลยวันนึง
ยี่สิบสามสิบนี่มื้อเช้ามื้อหนึ่งก็อิ่มแล้วครับพี่
ครับ ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ร้านหมูพวงนะครับ หน้าตลาดหนองค้านะครับ ไปทำงานในเครือสหพัฒน์นะครับ แวะซื้อได้นะครับ ตรงข้ามศาลาประชาคมเนาะ
ใช่ครับพี่ใช่
เงินยี่สิบบาทสามสิบบาทเราก็กินได้หนึ่งมื้อละใช่ไหม
ใช่ครับอิ่มได้เลยครับพี่ยี่สิบบาท
แบบประหยัดนะครับ แล้วก็อิ่มด้วยนะครับ อิ่มแน่นอนนะครับถ้าสองพวงนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อนะครับ ตรงข้ามศาลาประชาคมหนองคล้านะครับ ก่อนที่จะเข้างานเครือสหพัฒน์นะครับนิคมอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์แวะซื้อได้นะครับ หน้าตลาดสดหนองคล้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ
นะครับ
เป็นอาชีพนะครับของคนที่สนับสนุนการทำงานนะครับ ใช้เงินแค่ ยี่สิบบาท สามสิบบาท เราก็อิ่มได้แล้วนะครับ ก่อนเข้าทำงานแต่ละวันนะครับ
ใช่ครับ